เขาก็มาชักชวนให้เราลงทุนให้เป็นนายทุนนะคะ
อันนี้ก็
สามล้านได้กำไรกลับมาบ้างไหมคะ
ไม่มีไม่ไม่อย่าพูดถึงกำไรเลยนะคะ ได้ทุนคืนมาเท่าไหร่ดีกว่า
ครับ
ก็ถูกหว่านล้อมให้เปิดบิลนะคะ เปิดบิลตอนแรกเลยก็คือ dealer สองแสนห้า ถามว่าเขาผลิตจริง ๆ หรือเปล่า ล้านขวดเขาอาจจะผลิต อันนี้เป็นข้อสงสัยนะคะ เขาอาจจะผลิตแค่สามแสนหรือห้าแสนขวด ที่เหลือยังไม่ได้ผลิต แต่เก็บเงิน dealer ไปหมดแล้วหรือเปล่า
วันนี้ผมมีรายใหญ่ๆอยู่นะครับก็มีเสียหายสามล้านกว่าแล้วก็มีกรณีที่ เอ่อเป็นตัวแทนผู้เสียหายสิบหก สิบหกรายนะครับท่านเดียวเนี่ยรวมมาอีกสิบหกรายจากพัทยาและชลบุรีนะครับประมาณสิบกว่าล้านบาทนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับคุณทิพย์นะครับเสียหายสามล้านกว่าๆนะครับเดี๋ยวขอให้คุณทิพย์ได้เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ตั้งแต่เริ่มแรกอะค่ะอ่าเขาก็มาชักชวนให้เราลงทุนให้เป็นนายทุนนะคะ คือให้อ่าสต็อกสินค้าไว้ที่บ้าน ให้สต็อกสินค้าไว้ที่บ้านนะคะ อ่าฮะก็จะมีอ่าน้องคนนี้ซึ่งรู้จักกับบอสคนนี้ค่ะ ก็มาเรียกพี่ลงทุนอ่าเขาบอกว่าเขามีเครือข่ายที่ลูกทีมเขาเยอะแต่ไม่มีเงินทุน ให้พี่เป็นนายทุนเอาของไว้หน่อย ประมาณอ่าประมาณสามเดือนอ่าก็ต้องหมดแล้ว เดี๋ยวเขาจะพาคนมาซื้อเองอ่าเพราะว่าเราบอกว่าให้เราไปขายให้เราไปหาเครือข่ายอะไรเราไม่ชอบเพราะเราไม่ชอบทำอาชีพอย่างนี้อยู่แล้วเพราะเราไม่เข้าใจ แล้วเราก็ไม่ได้เก่งโซเชียลอะไรเขาบอกพี่ไม่ต้องทำอะไรเลย พี่แค่มีนายทุนเป็นอย่างนี้ให้ผม คนซื้อน่ะเดี๋ยวผมหามาเองค่ะ
อันนี้คือเงินสดๆที่หอบไปที่บ้านคุณพอล
อ่าฮะ ใช่ค่ะมาเป็นมาเป็นหลักฐาน
อะไรที่ทำให้ตัดสินใจลงทุนหลักล้านเลยอะคะ
อ่าก็ด้วยน้องคนที่พามาเนี่ยเขาสนิทกับเราอ่าเราก็เชื่อใจเขา เพราะว่าเราไม่รู้จักหรอกค่ะบอสทอมมี่ที่มาชวนเราลงทุน แต่เรารู้จักคนที่พามาอ่าเพราะว่าอยู่กับเรามานานตั้งแต่เล็ก
อันนี้บ้านพอล
ๆ อะไรอย่างเงี้ยเราก็เชื่อใจ พอเราเชื่อใจเราก็อ่ะโอเคพี่ที่เป็นนายทุนเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่าสามล้านสามคนมาซื้อก็จะอ่าสามห้าก็จะได้กำไรกล่องละยี่สิบบาทสามเจ็ดบ้างอ่าสี่สิบบ้างก็ตาม rate ราคาของบริษัทตั้งมาค่ะ
อันนี้
ว่าเขาจะมาเอาของจากเราไปเท่าไหร่เขาบอกว่าสามเดือนก็หมดแล้วการันตีมาให้เรา อ่าพอถึงเวลาปุ๊บอ่าเดือนหนึ่งผ่านไปสองเดือนผ่านไปเขาก็ไม่มีใครมาซื้อเราเราก็ต้องช่วยตัวเราเองและในความคิดณตอนนั้น เราก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าว่าจะทำยังไง
อันนี้ก็
สามล้านได้กำไรกลับมาบ้างไหมคะ
ไม่มีไม่ไม่อย่าพูดถึงกำไรเลยนะคะ ได้ทุนคืนมาเท่าไหร่ดีกว่าอ่าฮะเพราะของเนี่ยอย่าว่าแต่ขายอ่าราคากล่องห้าร้อยเก้าสิบบาทเลยค่ะสามร้อยก็ขายไม่ได้
ครับ ครับ
สามร้อยนี่คือทุนพี่อะสามร้อยสามสิบนะคะอ่าฮะเหลือสองร้อยก็ยังขายไม่ได้เลย ก็หมดอายุ
เริ่มต้นจากคอร์สเรียนออนไลน์ เก้าสิบเจ็ด บาทอะค่ะ ถูกยิง ad มาหานะคะ แล้วเราก็อยู่ในช่วงโควิดอะธุรกิจเราทำอะไรไม่ได้ เราก็เลยเข้าไปเรียนรู้นะคะ แล้วก็ก็ถูกหว่านล้อมให้เปิดบิลนะคะ เปิดบิลตอนแรกเลยก็คือ dealer สองแสนห้า อ่ะฮะ เราก็คิดว่าโอเคอะอยากจะเรียนรู้ว่ามันจะขายของออนไลน์ยังไง เพราะว่าเราก็ไม่เคยอยู่ในวงการนี้มาก่อน อาชีพพี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งเลย ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับออนไลน์ ปรากฏว่า พี่ก็รวม ad กับเขานะ ยิง ad น่ะมี รายชื่อละ หนึ่งพัน สองพันห้าร้อย ห้าพัน ไปจนถึงหนึ่ง บอกว่าค่า ad มันแพงขึ้นตลอดตลอดตลอดพี่เสียค่ายิง ad ไปเป็นแสนเหมือนกัน ถามว่าพี่ได้คนจากออนไลน์ไหมไม่เพราะว่าพี่ใจใจไม่ ใจไม่โหดพอที่จะไปปิดคนในออนไลน์
ใจไม่โหดพอ
แต่ว่าใน dealer ของพี่ที่เปิดมาค่ะคือเพื่อนน้องกัลยาณมิตรทั้งหมดเลยถามว่าวันนี้พี่เอาเหมือนเหมือนเรารู้สึกผิดว่าเราอ่ะมีเครดิต กับน้องๆกับเพื่อนถูกไหมคะเขาเห็นเราทำอะไรเขาก็ถามพี่ทำอะไรอะ พี่อะพี่มาทำธุรกิจกับ ดิไอคอน อะลองเข้ามาฟังดูแล้วกัน เขาตัดสินใจเองนะคะตัดสินใจเองแต่ว่าทุกคนเนี่ยเตือนพี่นะสิบกว่าคนเนี่ยพี่ไม่ต้องออกไปหรอกช่างมันเถอะพี่จะเดือดร้อนไหม พี่บอกว่าไม่เป็นไร เพราะว่าพี่พูดความจริงทุกอย่าง นึกออกไหมคะวันนี้มาเพื่อรักษาผลประโยชน์ให้กับ สิบกว่าคน พี่ไม่ได้อะไรเลยวันนี้พี่ถึงบางอ้อเลยพี่คุยกับคุณอี้ตอนบ่ายตอนเย็นตำรวจไปบุกที่โกดังสินค้า
ครับเรื่องของโกดังตอนบ่ายคุยกันนะครับว่าน่าจะไปตรวจดูโกดังว่า
ใช่ใช่ ใช่พี่บอกคุณอี้ว่ามีสินค้าใช่พี่สงสัย
มีสินค้าจริงไหมใช่ครับ
ปรากฏว่าตำรวจไปตอนเย็น พี่แบบพี่อึ้งอึ้งในอึ้งแบบอืมกูโง่ดี กูโง่ดีจริงๆคือแบบว่าถามว่าเนี่ย
ไม่มีเลย
dealer พี่ทั้งหมดที่มีของอยู่ในสต็อกอะค่ะ สินค้าอยู่ไหน คุณกล้าส่งให้เขาไหมอันนี้แค่สินค้าตัวเดียวเดือนเดียวเนี่ย ถามว่าเขาผลิตจริงๆหรือเปล่า ล้านขวดเขาอาจจะผลิตอันนี้เป็นข้อสงสัยนะคะพี่แต่แค่ตั้งข้อสงสัยว่าเขาอาจจะผลิตแค่สามแสนหรือห้าแสนขวดที่เหลือยังไม่ได้ผลิตแต่เก็บเงิน dealer ไปหมดแล้วหรือเปล่า
พูดง่ายๆคือเป็นการโกหกตั้งแต่ต้นทางและอันนี้นี่เองนะครับที่ทำให้เราเข้าใจว่ากรณีอย่างเงี้ยคือเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่คือเน้นหาคนเป็น downline มาลงข้างล่างนะครับเพื่อต่อไปเรื่อยๆ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ